ขอขอหนึ่งตี้เข้าเจนีวาครับขอหนึ่งตี้เข้าเจนีวา
เดี๋ยวเข้าเองเดี๋ยวเข้าเองผมเข้าเองครับ ตาเราแนวหน้า
นะนะโอ้โหมึงหลอกกู
เฮ้ยจ้า
โอ้ย
โอ้
ใครเขาเปิดเพลง
เปิดเพลงโอ้โห ใช่เลยสเปค
โอ้โหหิวลาบเลย
กรู
มีลาบไม่มีลาบ
จุกกรู
โอ้โห ตรงไทยสุด
จุกกรู
ไปงานบวช
จ้ามีตังตังจ่ายค่าทางด่วนไหมเนี่ย
รถเราเปิดเพลงไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวร้องให้ฟังเดี๋ยวร้องให้ฟัง
มามา
โอ้ไม่ดีว่ามีคนอื่นอยู่ด้วย สงสารหัว
<laughs>
โอ้โหเฮียกำแพงแม่งต่ำว่ะ
จอดข้างตึกว่า
เนี่ยจะถอยหลังเข้าเลย
เนี่ยเนี่ยมุมเนี้ยน่ะเออเนี่ยแหละ
เข้าเข้าธงเข้าธงไปเลยเข้าธงไปเลยสองคนสองคนหมอมากับหมอมากันนี่ ค่อยๆไปนะมีมีตัวมานะเข้าธงไปสองคน หมอขึ้นรถมา
เอ้ยยังไม่ขึ้นเลย กด กดอยู่ ใช่
เดี๋ยวมองไม่เห็นว่ะ
พี่หมอมาพี่หมอ
กระจกมีรถนะข้างหน้ารถระเบิด
อย่าเพิ่งเปิดจุดนะ
โล ตรงหนึ่งเขาได้เหรอ
อีกร้อยเมตรอีกร้อยเมตร
อุ้ยจ่าเพื่อนโดนวะ
เพียบ power pad
เขาไปเหยียบธงได้ปะ
ลงไปจ้า
เอา อยู่นี่นี่เอง
หลงฝั่งจ้ะ หลงฝั่ง
โอเค เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไอทีมมาเยียดจะโดนเยียด
ฝั่งหลงฝั่ง
มีตัวไหมหนาข้างในอ่ะ
มีซุ่มแถวตึก ได้ละ
จ่าจ่าไอ้กล้องไอ้กล้องส่องทางไกลมัน mark ได้ไหม
ต้องให้ หัวหัว fire team mark
จ้าแถว mark เลย เต็มกำลังเต็มสูบ
มาชิดธงชิดธง
ปั๊มปั๊ม
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องลั่น
ตรงปั๊ม
ไม่ต้องลั่นไม่ต้องลั่น
วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ วิ่งตรงยาวมาทางนี้
โอเคโอเคโอเค ดูข้างหลังไว้นะ บัดดี้ดูข้างหลังไว้
โอเค
เล็งหัวมันอยู่
Striker engine down นะครับ
ชิดกำแพงแล้ว
กำแพงกำแพงไหน เฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊มเต็มเลย วิ่งเข้าปั๊มเต็มเลย
เข้าไปแล้ว ได้ไหม
ดาวดาวดาว
ลงก่อนลงก่อน
เอ๊ะเอ๊ะถอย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 
กำลังไป
ไม่ต้องวิ่งเข้ามานะไม่ต้องโดดเข้าเข้ากำแพงมาอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกไว้เอ๊ะ
โอเค
เพื่อนมันมาแน่
ใช่ใช่เริ่มมาแล้วจ้ะ
มันรู้ตำแหน่งแล้วล่ะ
โลวิ่งชิดเข้าธงดิ
ชิดไม่ได้ว่ะอยู่บนตึก
ต่อตีนเหยียบธงไว้อะ
แป๊บนึงแล้วกัน
เอ่อพอจะมี
วิ่งมาละวิ่งมาละ
บิดา standby ไหมครับ
ไม่มีครับตอนนี้แตกหมดแล้ว เหลือ บี ที อาร์
ตรงนี้
แปดสิบธรรมดา
ไอ้เชี่ยแม่งสุดเลย
หลบก่อนหลบในชั้นละ
จากบนตึกจากบนตึกไม่ไหวแล้วนอนละหน้ามาลองเช็คดู
โห
ช่วยไม่ได้ว่ะต้องเหยียบอันนี้
ดาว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 
ไหนจ้ะ
บี ที อาร์ เจ็ดครับมาเอา Stryker หน่อยได้ไหมครับเอ่อเอาเรียบร้อยครับ เหลือเหลือแต่รถอย่างเดียวครับมาหก
รับทราบครับมาหก
มีโอ Stryker ใช่ไหม
ครับเขาเอาเรียบร้อยครับ ข้างหลังขับตามหมดแล้ว
ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าคนขับเที่ยงหมดแล้วครับ
จ่านี่อยู่บนตึกดูให้อยู่วิ่งเข้าชาร์จวิ่งเข้าชาร์จ โอ้จ่ามันวิ่งไปไววะ
แม่งกำลังปาระเบิดช่วยควันไง
เกิด เอฟ ห้า เลยนะครับ
เออเกิดอะไรเกิดอะไร
ก่อน
squad หกตั้ง HAB ได้ไหม พยายามตั้ง
ไปวาง HAB อยู่ตอนนี้
ไม่ได้ไปทงเลยดิอยากสแปมระเบิดใส่วะไม่ไหวละ
ผมชอบลืมวาเลรี่เตือนบ้างนะ
วางแรลลี่
โอเค
ขอบใจนะ
ข้างในเหรอ
ไม่รู้เลย
จ้า
เออเห็นแล้วน่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่นะไม่ใช่เพื่อนเรานะ
ขอขอรถจีบเดี๋ยวไปผมไปต่อแคคเกอร์แคคเกอร์
เห็นแล้วข้างแม่งละ
บรรยากาศให้
จากกดไว้หน่อยอย่าระเบิดฮะ เฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยหมอหมอหมอ
อิดหลังบ้าน
รอรอเดี๋ยววางไรลี่ก่อน
มันจะยักเรานะ
สวย ไปไปไปชุบไปชุบชุบไปชุบ
ผมอยู่ชั้นสองนะผมอยู่ชั้นสอง ประตูอยู่ชั้นไหน
ผมชั้นสอง
สวยครับสวยสวยสวย
ชั้นล่างครับชั้นล่าง
น่าจะหมด
หมดเคลียร์เคลียร์
เอ้ย
แล้วมันมาเปิดเพลงอะไรกลางสนามบอลวะเนี่ย
ศัตรูอยู่กลางธงเยอะมากเลยครับมาครับเสริมสกอต
ผมผมมัวศัตรูอยู่ชั้นล่างผมขึ้น
วิ่งมาจากทาง เรียบดอน
เอ้า
เอ้า อะไร ระวังระวังกลางถนนอะไรอะ ระวังระวังจะอยู่กลางถนน
โอ้แบนเดมอน
เดี๋ยวสโมกให้ ทำไมมันล่อตีน
ผมอยู่ชั้นล่างนะผมชั้นล่างนะเดี๋ยวเคลียร์ชั้นล่างให้
ผม
โอเคผมอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองครับชั้นสอง
แจ้งด้วยถ้ามันขึ้นมา
ชั้นสอง
ชั้นสองอยู่
ผมอยู่โถงกลางใจเย็นนะ
ผมนะครับ ผมนะผมนะ
เหยียบ
ถนนหลังตึกระวังนะ
ขยับเหยียบธงหน่อยได้ไหมมันมันไม่ได้อะ ใครมาใครมา
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่หน้าตึกอยู่หน้าตึกสองเจ็ดศูนย์อยู่หน้าตึกเวสสองเจ็ดศูนย์
เดี๋ยว พี ดี อาร์ ทั้งสองคันเดี๋ยวจะไปช่วยไฟ support ที่เจนีวาแอป
หมออยู่ไหนวะ
เห็นศัตรูวิ่งมาจากทาง
ระวังกลางถนนระวัง
มาจาก
วิ่งกลางถนนโดน
เยอะมาก
มาละมาละเคลียร์ให้
คาดว่าน่าจะเข้างั้น
ศัตรูชิดกำแพงหน้าตึกสองเจ็ดศูนย์
รับทราบครับ
น่าจะดาวไหมครับโอเค
ไม่แน่ใจผมผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เห็นแต่หัววิ่งริมกำแพง
ยู วี ดาวครับ ยู วี ศัตรูดาวครับเมื่อกี้ ยู วี ปิดตัวยิงไปแล้ว
ใครพอจะมี supply เหลือไหม
อ่า rifleman เหรอครับ
ใช่ครับ
มาครับมาครับผมอยู่ชั้นสอง
จ่าเคลียร์ไว้ตรงนั้น
ไม่เคลียร์เท่าไหร่มีเสียงเดิน
ดันไปช่วยนะ
ค่อยๆมามันมีช่องระแนงระวังนะ
จ่าอยู่ด้านบนตึกนะ
มันมีเราเรามีระแนงดูระแนงดีๆไว้มันยิงระแนงได้ ระแนงไม้ข้างหน้าเห็นปะ
เห็นจ้าเห็น
โอเคเห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวผมจะข้ามไป
ใครใคร
เข้ามาเข้ามา
มีใครเจอให้พี่เจนดีกว่าไหมผม ยู เอ วี ไม่เจอ
จ่าล็อกให้ข้างบนนะจ่าระวังระวังอีกด้านหนึ่งด้าน
โดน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 
บนหลังคาเนี่ย
ผมเบรกแคปให้แล้ว
เฮ้ยติดติดติดตึกเราเลยไอ้โล่
ฮะ
นี่เลยข้างๆเลยข้างๆเลยเนี่ยได้ยินปะ
อีกฝั่งนึงผมนะ
อย่าหมอบอย่าหมอบตีนโพ เนี่ยข้างๆตึกเราเลยเนี่ย
ตึกไหนจ้า
ตึกข้างผมเลยครับ
ตึกตึกมี sniper แคมกันอยู่ เพื่อนเพื่อนกำลังเข้าตึกนู้นนะ รอรอเพื่อนเคลียร์ก่อน
เสียงเดินเสียงเดินเสียงเดิน โล่
จ้าจ้าเจอแฮปเราที่ เอฟ สี่ นะ
เฮ้ย
ใครฝั่งข้ามไปอ่ะผมผมผม เอ้า
เยอะ
เอปะนะ
แป๊บนึงนึง
เอปะชั้นสองอะ
โล่โล่โล่ปีนต่อต่อตัวหน่อยโล่
สองชั้นสองนี่สองนี่เอาไปยิงมา
ต่อตัวหน่อยต่อตัวหน่อย
โอ้ยโล่ ดาดฟ้าตึกข้างหลังนะ
ไอ้ชุบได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 ้
อยู่ชั้นสองลองยิงกูไง
ชุบทะลุกำแพงนะ
ฮะไม่ได้ยิง
เนี่ยใครยิงกูวะ
ยิงต้องมีชื่อขึ้นซ้ายมือดิเบิร์ด โดนจากตึกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันวะ น่าจะ
มีใครอยู่ตึกห้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ผมกำลังขึ้นตึกนะ
มาช่วยผมหน่อย
โอเคครับ
ตรงไหนเนาะ
โอ้ยโดนแล้ว
ใครอยู่ยิ้ม อยู่ตึกตึกตึกหนึ่งคนเดียวฟรีเลยมันยิงฟรี
มีอยู่มีอยู่เมื่อกี้มีเสียงคนตอบ
ไม่มีดูแมปอยู่
ตึกผมไม่มีนะ
เอ่อโทรข้างหลังเราโดนนะ
เอ่อทีมตรงนั้นไม่มีใครเปิด เดี๋ยวไปช่วยเอ
ช่วยเออยู่ด่านฟ้าสุดเลยนะชั้นแปดชั้นเก้า บนนี้มีนะ
หรอแบบ
ตึก
หรอ
ใช่ใช่ตึกที่เออยู่มีนะ
ข้างบนตึกอะเหรอ
เจอบนสุดเลยบนสุดมี sniper หลายตึกเลยไอ้ส่องไปอย่างทู
ใครเหยียบมา พี่พี่บุ๊กเหยียบมาอ่ะ
จ้ากลับไปช่วยเพื่อนก่อนไหม
เราเนี่ยเราครึ่งหลอดแล้วเราครึ่งหลอดแล้วใจเย็น
ใครเหยียบ
เงียบกริบ
โอ้โหเฮียไม่ทันละ
อะไรวะ
ธงแม่งดีดกลับไปแล้ว
อย่างน้อยๆเราถอนธงมันได้
มีตัวติดว่ะติดติดเลยเนี่ย
จ้าจ้า
ดีนะ
ไอ้เหี้ยตอนออก
คนไปเปล่า
โอ้โห ในตึกจริงด้วยในตึกในตึก
มีคนอยู่ซอกตึกครับ
ต้องลุ้นให้เทนดีพอตเนี่ย กู้กลับมาให้ได้ จะไหวไหมวะเฮีย เทนดีพอตไม่น่าจะไหววะ
สะพานออฟตึกสควอตตึกมีไม้นะครับ สะพานออฟตึก
มีตัวนะครับมีตัว
ไปต้องไปช่วยสนามบาสวันเราอะ
จ่าตึกนี้มีจ่า ข้างหน้า
คนตึกเหรอครับ
ดาวไหม
ใช่ใช่ ยิงกดยิงกด
ล่วงไหมครับเมื่อกี้
ไม่แน่ใจ
เพื่อนจะยิงล่วงเหรอ
ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวผมเศร้าเดี๋ยวดูให้
เพื่อนเพื่อนวิ่งเหรอ
เป็นไงครับ
ล่วงล่วง
สวย
สวย
เก็บรถไปนะ
ได้ครับได้ครับ
แถบมันแถบมัน โอเค
ทุก squad ยกเลิกเจนีวาเดี๋ยวรอผมกำลังขุด cap ขึ้น แล้วก็หนึ่ง squad เดี๋ยวผมถอยไปที่ถอยไปที่ไอ้ shipping yard ก่อน
มาเดี๋ยวเรารอเข้าทีเดียวพร้อมกัน
ชุดมันนอกขาวๆได้ปะ
ชุดเข้มสีเข้ม
ดำปีเลยมันอะ
โอเค
มาใกล้หน่อยมาใกล้หน่อย เกิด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 
ไป
เออเมื่อกี้รูดรูดไปแล้ว
เพื่อนเราก็ถมแล้วใช่ครับเมื่อกี้รูดแล้วครับเลยต้องกลับเมน
อีกรอบก็ได้นะ ความปลอดภัย
หน้ายิงเดือดเลย
marksman นี่มันน่าโดนจริง
ๆ รีบรีบมาแล้วมาแล้ว
ทำไมผมเจอพนักงานต้อนรับอยู่คนเดียวเต็มเต็ม
ทำไมวิ่งมาไม่เจอใครวะ
squad เก้า squad สี่ผมฝากทีม report ด้วยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเจนีวาเลย
รับทราบครับ
โอเค
เฮ้ย
มีคนยิงบาซูก้าจ้ะ
แถวเก้าอ่ะจ้ะ น่าจะในบ้าน หรือเปล่า
ตึกนะ
หมอ
หมอ
เก้า squad เก้าฮัลโหล
มีตัวหนึ่งวิ่งข้างกำแพงมี cover ไว้หน่อย cover ไว้หน่อยกำลังชุบจ่าว่าว่าว่า
เห็นตัวไหมครับแถวนั้นมันวิ่งพลาดเลยอ่ะ
ใช่เยอะเลย
อย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปนะระวังระเบิดนะ
โอ้จ่าก็
เออ
นั่นแหละแถวแถวแถวด้านนอกกำแพง
เนี่ยมาอีกแล้ว
จ่าก็วิ่งอย่างเดียวเลย
มาอีกแล้วสไนสไนสไน
ตึกแล้วมันตึก
ขุดยังรังครับอุ้ย
เอ้ยรถเพื่อนโดน
ระเบิดพอเก้าโดนยิง
โดนโดนน่าจะโดนกับระเบิด
น่าจะใช่ ไม่มีเสียงปืนอ่ะ
โดนกับระเบิด กระสุนนะรังกระสุนที่ว่าเจออะ
ขุดแล้วขุด squad สี่หาอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย
บนสะพานบนสะพาน
ถอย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 มาอย่างไว ตายหาหมดเลย
รถถังคันเดียวเอาจะเสี่ยวทั้งทั้งหมู่
จี หกเหรอ
เราขึ้นบนดีกว่าเราขึ้นบนดีกว่า
โอเค
แม่งไอ้เฮียรถแม่งรู้ดีจังวะ ข้างหน้าเรามีเต็มเลยนะข้าศึก อินฟันทรี
เสียงรถมันนะจะ หลบนะรถมันมา
ผ่านหน้าเราไป
ไปละ เฮ้ยมาอีกแล้ว คันมืออยากจับ anti-tank เลย
อยากขึ้นยอดตึกจับ marksman นี่เลย
เราจะเข้าเจนีวายังไงไว้ให้ยากชิบหายเลย
รถนี่แหละตัวปัญหา
มีรถลาดตระเวนนี่แหละ แม่งวิ่งไม่พักเลย หาที่วางแรลลี่ก่อนไหมจ้ะ
ตรงนี้ได้ไหมจ่าเนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ย
ในต้นไม้
ตรงนี้ตรงนี้จ่า
รถถังมันมาอีกแล้วนะระวังนะ
ไปมูมาร์กสิเข้ากำแพงไป
ระวังรถระวังรถ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
เรารถเรา
อ่าขออ่า squad ห้า squad ห้าขอ request หน่อย request ที่ HAB มาเลยตรงทันย่านย่านนั้นก็ได้ย่านที่ผมมุม mark อ่ะขอตรงนั้นเลย request หน่อยเดี๋ยวผมลงที่นี่เลยตรงนี้ report หาไม่เจอ
HAB ตรง เอฟ ห้า ตรงแฮธงเทนนะครับ มันนอนดักอยู่เรื่อยๆเลยนะ
แจ้งข่าวครับ บี ที อาร์ สองคันที่ HAB อ่า เอฟ ห้า
Stryker Stryker สองคัน
เออใช่ใช่ Stryker สองคัน
ระวังรถระวังรถ
รถมาเด้อ
อย่าเพิ่งข้ามมานะใครอย่าเพิ่งข้ามมานะ มามามา
โอเค
ไปเข้าตึกเข้าตึกเข้าตึกตึกข้างหน้าเนี่ย
ยิงยาวลูดยาวเลย
ขึ้นตึกไปดูได้ปะ
อ่างั้นผม mark แถว HAB
ขึ้นไปไล่ตึกเลย
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
เพื่อน
เพื่อนอยู่น่าจะเคลียร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจ่าโดน โดนคนโดน
จากไหนจากไหน
เอส อี เอส อี หนึ่งสามห้าข้างหลังอะข้างหลังอะ
เอส อี หนึ่งสามห้าข้างหลัง
จากไหนจากไหน
เดี๋ยวถอนถอนถอนไม่มีมุมยิง
รถมารถมารถมา
เอส อี หนึ่งสามห้า
ดาดฟ้าฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้าผมเห็นแล้วดาดฟ้า
เอส อี หนึ่งสามห้าดาดฟ้า
กำลังเทน report accurate
ไปกลางข้างใกล้
ถอนได้
เจอครับทางใต้ของโลก
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เราชนะว่า
บอกแล้วเชื่อได้ผลจัตวา
เจอกันพรุ่งนี้ครับจ่าเจอกันพรุ่งนี้ครับจ่า
ครับ
ครับผม
โหแปดพัน แปดพันนะจ้า
เขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรอย่างไม่คุ้มค่า